ด้วยครับ
สวัสดีค่ะ โอ้ ลุกได้แล้วใช่ไหม
ใช่
เขาบอกมาว่ากระโปรงยาวเลยนะนั่งเลย
อย่ามายืนใกล้ดิฉันนะคะ
ก็ว่าผ้าม่านที่บ้านหายไปไหนอยู่นี่นี่เอง
เมื่อวานที่ไปหานะไม่ใช่อะไรแอบไปตัดพับพับพับอย่างเงี้ย
อ่ะ
เฮ้ยไม่ใช่ตลกคาเฟ่นะสัตว์แต่งตัวสวยก็ตลกอยู่ดีอ่ะ
อ๋อ ไหนๆพูดถึงชุดพี่พริ้ง
ทำไม
เราพูดต่อกันเลยดีกว่าเรื่องนี้แหละ
เฮ้ยหยุดเลยหยุด
ทำไมคะ
ทำไมคะ
คือว่าผมเอ่อต้องเล่าให้ฟังว่าผมเขียนเขียนสคริปต์เนี่ยมีคอนเซปต์ของโชว์
ค่ะ อ่าว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเบาๆนะแก
ยัง
อ๋ออ่ะนัดนัดไหนๆก็เล่าเต็มที่ไปเลย
มาเดี๋ยวมิกกี้ช่วย
เดี๋ยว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 
นึกออกแล้ว
วันเกิดนัดเราควรมีความสุขกับอะไรที่เป็นแบบว่าความสุขของนัดเรื่องของพี่อ่ะมันไม่ใช่ประเด็นตัดไป
อ๋อ
ไม่คือทุก คน
Happy birthday กับเออ Happy birthday นัด
เฮ้ย บ้านอยู่ไหน
รู้เลยอ่ะ
พูดที่บ้านอยู่ไหน
แกอย่าไปล้อเขาบ้านเธอ
เดี๋ยวขอเล่าก่อนขอเล่าก่อน
เออให้เขาเล่าก่อน
คือผมเขียนมาเนี่ยผมคิดไว้ว่าคอนเซปต์เนี่ยคืออยากให้มี
สี่ฤดู
สาวๆสาวๆมาร้องเพลงคู่กันซึ่งตัดเป็นเมดเล่ต่อกัน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทีนี้เนี่ยสี่คนมันก็เดี๋ยวร้องเพลงรักเปลี่ยนไปมันก็จะเฉยๆไง
อ่า
ก็เลยเขียนให้มันเป็นแบบ เป็นเหมือนแบบความรักของแต่ละฤดูกาลนี้
ฤดูกาลเหรอคะ
ใช่ครับผมก็เลย
อะไรไล่ไล่จากกรีนเลยกรีนอะไรคะ
ไล่จากกรีนเนี่ย prop prop และฉากหลังเนี่ยก็จะเป็นฤดูใบไม้ผลิสดใสดอกไม้บานนะครับผม
ค่ะ อ่า
สวยมาก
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 นี่ถ้ายกกองขุนเดชมาได้เนาะ
เออ
คงยก prop มาด้วยนี่น้องบัวเงินใช่ไหมครับอ๋อ
บัวทอง
ครับ
แล้วติดตามมากๆดีแล้วที่ไม่ถามทางหนิง
ติดตามมากๆชื่อบัวเงิน
เพราะนางดูบวก
เออ ใช่เปิดไปแล้วเจอน้องกรีนคือสวยมากไงเลยปิด อิจฉา
ดูไม่ได้นะจ๊ะ
เอออ่ะเล่าต่อเล่าต่อ
เออ อ่ะต่อต่อ
แล้วพอ
อ่ะพี่หนิมพี่หนิมเป็นเป็นเป็นฤดูอะไรคะ
มา คืออันนี้อันนี้โอเคนะคือเข้าเอ่อฤดูใบไม้
ฤดูใบไม้ใบไม้ผลิ
เฮ้ยมันเริ่มส่อแววยังไง
ผลิสดใส
เออยังไงไม่รู้อะ
ไม่รู้
เสร็จปุ๊บมาที่พี่หนิมเป็นฤดูใบไม้ร่วงจะเห็นเป็นใบไม้สีส้มๆ
อ่ะ นี่มันไม่ร่วงนะจ๊ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวใบไม้ผลิสดใส
ใช่
แล้วใบไม้ร่วงคืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่แล้วคือผมเดี๋ยวก่อนผมของพี่หนิมเนี่ยเมื่อกี้พวกเราเอ๊ะองซานซูจี
เดี๋ยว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  อองซานซูจี ค่ะอ่ะอ่ะ
ก็ขอ
อะไร
ก็เป็นอะไรไม่จะมารับ
รับกลับบ้าน
ทุกคนกลับประเทศค่ะ ไปกันนะคะ
อ่ะ
จะมารับแรงงาน คือผมจะบอกว่า
ยังไง
เป็นฤดูฤดูใบไม้ร่วงใช่ไหมมันเป็นแบบ autumn ดูเกาหลี
ค่ะ อ๋อสีส้มๆหน่อยๆ
อ่า ส้มๆเสื้อผ้าก็โอเคมีดอกไม้มีอ่าโอเค
ค่ะ
ข้ามไปที่มิกกี้ก่อน
เฮ้ย
ของมิกกี้เนี่ยบอกว่าถ้าไม่ใช่คอนเสิร์ตพี่นัททิวมิกกี้ไม่แต่งตัวอย่างนี้นะจ๊ะ
เออ
มิกกี้จะต้องมา polka dot แน่นอนอันนี้ก็ยังมีนะครับผมมิกกี้นี่เป็นฤดูหนาวก็จะต้องเป็นสีขาว
อันนี้ไง เออ ค่ะ เมื่อกี้ดูมิกกี้บอกว่าตอนแรกมาผ้าใบแบบแนวเลยนะ
ๆใช่แล้วก็เปลี่ยนเป็นแบบนี้
แล้วพอ แล้วถามว่าพี่ให้หนูเกาหลีจริงๆเหรอหนูก็เลยต้องไปซื้อมาเป็นแบบนี้
ใช่ก็ต้องตามนั้นเพราะว่าเราเป็นเจ้าของวันเกิดก็ต้องตามใจเรานิดนึง
จ้ะ
จ้ะ
นี่ก็เลยเป็นฤดูหนาวคืออาจจะดูไม่หนาวแต่ก็แต่ก็ขาวไง
อ่ะ ก็ดูเกาหลีได้
เออเกาหลีเกาหลีเกาหลี
ค่ะ อ่ะมาที่
อ่ะ Happy Birthday เนี่ย Happy Birthday นัดกันค่ะหนึ่งสองสาม Happy Birthday
อย่าเพิ่ง
เดี๋ยว
มาถึงพี่พริ้งนะครับฤดูของเธอคือฤดูร้อน
ค่ะ
บอกว่าไอ้ summer พี่แต่ว่าขอเบาๆนะ
summer บอกบอกพี่พริ้งบอกพี่พริ้งเดี๋ยวอ่าบนเวทีเนี่ยจะเป็น prop เหมือนคล้ายๆปริศนานะน่าจะเป็นเก้าอี้แบบเก้าอี้ผ้าใบแล้วก็มีมีร่มมีอะไรอย่างเงี้ยก็น่าน่าจะเป็นฤดูร้อนก็แต่งตัวแบบสบายๆเหมือนเที่ยวทะเล
ค่ะค่ะ อ่า สบายเออ
พี่พริ้งก็เฮ้ยเหมือนเที่ยวทะเลเลยล่ะ
นี่เลย
อืม
นางเอาหางปลาไปเที่ยวทะเล
ใช่ พอเสร็จปุ๊บพอคุยบอกพี่พี่ไปยืมชุดมาเลยน้องนัทก็เข้าใจว่าทำการบ้านว่าชุดต้องทะเลมากๆแน่
ค่ะ เออ เออเออเออแบบพี่ไม่ได้เสียเงินแบบพี่ยืมของเพื่อนมาแล้วถามว่านางวิ่งอย่างนี้ที่ทะเลไหม
ๆใช่
ก็บอกแล้วว่าหางปลา
ไม่เถียง ไม่เถียงไม่เถียงไม่เถียงเดี๋ยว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 ยังไม่รู้คอนเซ็ปต์
เอ ฮะ คืออะไรคะ
น้องนัทก็อยากรู้ว่า
อ่ะ
summer หรือเปล่าถอด อยู่ข้างในเป็น two piece
อ๋อ
ประเด็นมันเป็นแบบนี้นะแต่จริงๆแล้วคือคือพี่เตรียมตัวพี่เตรียมตัวมามากโดยการไปยืมชุดเขา
ครับแล้วคุณ ฮะ ครับ ครับ
ค่ะ
มีอยู่ชุดเดียว
ดี
ไปยืมที่ไหนทำไมพี่ไม่ยืมดีมบ็อกมีชุดเยอะมากเลย
ดี เออ
เออ
เออโฆษณา
ตลอดเวลาพี่เขาไม่
โฆษณา
get อ่ะ
อืมไม่เก็ตอ่ะขอโทษนะ
อ่ะ
ค่ะ
เอาเป็นว่าขอพูดอะไรนิดนึงวันนี้ขอบคุณมากที่ที่กรีนแล้วก็พี่หนิม
ค่ะ
ค่ะ
พี่พริ้งแล้วก็มิกกี้นะครับสละเวลาส่วนตัวนะครับผมมาร่วมฉลองวันเกิดกับนัทในวันนี้แล้วก็ทำให้ทำให้โชว์ที่นัทแบบวาดฝันไว้มันเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็เกิดขึ้นจริงบนเวทีนี้นะครับขอบคุณทั้งสี่คนมากๆปรบมือให้ทั้งสี่คนด้วยครับ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ก็ต้องขอบคุณน้องนัทด้วยที่ให้เกียรติพวกเราทั้งหนึ่งสองสามสี่คน
ใช่
ครับ
หนึ่งสองสาม
พี่ดีนะพี่นับได้สี่
ถ้ามี เออถ้ามันมีมากกว่านี้
ฉันฉันระแวง ฉันกลัวนับผิดก็ขอบคุณมากที่ให้เกียรติพวกพี่นะคะ แล้วก็ขอบคุณแฟนคลับของนัททิวด้วยนะคะ ที่แบบ ดูแลพวกเรามาโดยตลอด แล้วก็เอ็นดูพวกเราทุกๆคนมาโดยตลอดทุกครั้งที่คือใจเย็นนะ
อย่าร้องไห้นะอนง
เออต่อต่อต่อ
โน
ทุกๆครั้งที่ไปเจอที่ละครเวทีอะค่ะ
พอพอก่อนประมาณหนึ่ง
คือแบบ
คือเมื่อกี้สวยแล้วต่อไป
คือไม่ก็ก็ให้การต้อนรับแล้วก็ให้ความอบอุ่นอย่างดีก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะ
อ่า ค่ะ
อ๋อค่ะ
กรีนพูดอะไรสักหน่อยไหมครับ
อยากพูดเหมือนกันต้องบอกว่าต้องขอบคุณพี่พี่นัทนะคะแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนที่
ครับ ครับ เดี๋ยวผมสงสัยมากเลยอ่ะเมื่อกี้ตอนยืนคู่กันใครสูงกว่ากันครับ
ว่า พี่นัทที่สูงกว่า
อ่ะยังรอดอยู่นะโอเคอ่ะต่อ
ก็
เฮ้ยมันเป็นเรื่องที่ผู้ชายซีเรียสนะ
คาใจแล้ว
ตอนแรกกินจะบอกว่ากินใส่แตะดีไหมแต่ว่าบอกว่าไม่ดีเพราะไม่ไม่ไม่ให้ให้เกียรติสถานที่ก็เลยใส่ส้นสูงดีกว่าค่ะ
อ่า ครับ
ก็กับค่ะก็
อ่ะเข้าเรื่องครับเข้าเรื่อง
เรื่องก็คือว่าอยากขอบคุณพี่นัทและกันแล้วก็แฟนคลับทุกๆคนนะคะที่ทำให้กินได้มีโอกาสได้ขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พี่ๆทุกคนก็ได้ขึ้นเวทีอีกครั้งหนึ่งซึ่งห่างหายจากการร้องเพลงมานานมากเพราะว่ากินก็ไปเล่นละครต่างคนก็ต่างวัยพี่หนิมก็
พี่หนิมก็ไปเดินแบบ
อ่า
ครับ
เพราะว่ามีความสูงมากเฮ้ย นี่ฉันจะบอกให้ว่าเนี่ยเป็นครั้งแรกที่
ทำไมดูเมามากเลยครับ
หลายคนชอบคิดว่าเดี๋ยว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 หลายคนคิดว่าอนงเป็นคนเรียบร้อย
เฮ้ย ไม่
อนง
ช่างเลือก อนงช่างเเลือกหนิมมาได้เหมาะมากคุณแม่หนูดูไม่ทันค่ะ เคยสังเกตไหมเวลาเดินมาหาเพื่อนๆว่าหนิมนี่อนงอนงแล้วเพื่อนทุกคนจะเฮ้อ
ไม่ใช่เลย
ไม่ก็จะบอกว่า
อะไม่วะ ยังไงนะ
เนี่ยนะคะ เป็นครั้งแรกที่หนิมไม่ได้ร้องเพลงลูกทุ่งเอออืมถ้าเกิดว่าไม่ใช่นาทีเนี่ย
เออใช่
อ๋อ
คงจะยากเหมือนกันเออ
อ๋อ คงจะไปลูกทุ่งแล้ว
เพราะว่าที่ฉันเมื่อกี้เกรงมาก
เกรงมากเหรอครับ
ไม่จริงๆแล้วนางเอา iPhone ที่มีเนื้อวางไว้บนโต๊ะนะจ๊ะ เออ
เดี๋ยวนะเมื่อกี้กรีนพูดจบยังอ่ะ
เออนั่นสิ
ยังเอาจบยัง เอองั้น
ขอบคุณค่ะ
เนี่ยแหละกรีนเป็นสิ่งที่ลำบากนิดนึงเวลาทำงานร่วมกับพวกเขา
ไม่เป็นไร คิดว่ามันเป็นอะไรที่สนุกสนาน
พวกเขาเลยเหรอ
พวกเขาพูดเก่งอ่ะต่อต่อต่อ
ดีแล้วก็ ไม่มันคือธรรมชาติของพวกพี่ๆเขาอยู่แล้วค่ะ
อ่ะนี่คือชมใช่ไหม
ชอบจริงๆชอบชอบจริงๆแล้วก็มันเหมือนแบบว่าเราได้คืนสู่เหย้ากลับมาได้
ครับ
เอ ห้า หมดเลย
อ่าแล้วก็วันนี้มีน้องเบียร์กับน้องแนนมาดู
อ่า
ใช่อยู่ตรงไหนเอ่ยพี่เบียร์กับแนน
ด้วย อยู่ไหนไม่รู้
อยู่ตรงไหนไม่รู้แต่ว่า
เรียกได้ว่าวันนี้เกือบเกือบ restage นะ
ใช่
เรียกว่า restage เลยเหรอ
เออเกือบเกือบจัดกันเอง
อ่ะเรียนพูดต่อลูก
ก็ไม่มีอะไรค่ะทั้งหมดก็ทั้งมวลก็ขอขอบคุณทุกคนดีกว่าค่ะเพราะว่าก็ไม่รู้จะพูดคำใดที่ที่จะซึ้งหรือว่ามีมีคำที่มีความหมายดีเท่ากับขอบคุณแล้วก็ขอบคุณจริงๆค่ะ
เอามาใครยังไม่ได้พูดบ้างเมื่อกี้พูดหรือยังครับ
เมื่อกี้ฟังอยู่ประโยคนึงที่พี่นัททิวพูดนะคะ
ครับ
คือจริงๆ อย่างที่บอกแหละว่าวันเกิดเนี่ยเราแบบว่าจะเป่าเค้กจะไปกินข้าวกันนอกบ้าน หรือว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตาม แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในวันเกิด ซึ่งในปีเดียวมีแค่ครั้งเดียวที่เราเกิดมาเนี่ยค่ะ เราเราได้อยู่กับคนที่เรารัก แค่นี้จริงๆเราจะอยู่ที่ไหนมันก็มีความสุขมากๆแล้ว แล้วก็วันนี้มิกกี้รู้สึกเป็นเกียรติมากๆที่ได้รับการเชิญจากพี่นัททิวให้มาเป็นส่วนหนึ่งในวันเกิดที่สำคัญของเขานะคะ นอกจากนั้นแล้วยังต้องขอบคุณแฟนๆ พี่ๆ ของพี่นัททิวด้วยที่รักและให้การสนับสนุนพี่ชายที่เรารักมาโดยตลอด ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เอามงกุฎไปเลยค่ะนางงาม
ครับ พูดได้พูดได้นางงามมากครับแกะแกะนี้ออกมาให้มิกกี้ด้วยครับ
นี่นี่ยังจะมาดูหัวคนอื่น ไม่ได้ดู
เอางี้เอางี้เดี๋ยวนะคือตอนนี้เนี่ย
ฮะ
ทำไมคะ อ๋อนางนั่งดูหัวคนอื่นเหรอ
ใช่เธอคิดว่าฉันมีมงกุฎแต่นางไม่ได้ดูหัวตัวเอง
หัวตัวเองเยอะสุดแล้วอ่ะ
เอาล่ะเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
อ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษจริง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนคือโอกาสนี้เนี่ยขอให้สี่สาวเมาส์กันไปก่อนได้ไหมครับเดี๋ยวขอลงไป
อ๋อได้ค่ะ
เปลี่ยนองค์
จ้า
นะครับผม อ่ะเมาส์เมาส์กันไปก่อนครับ
เชิญพี่พิงค์เลยค่ะ
ค่ะ
เอาที่พริ้งเลยค่ะ
เชิญพี่พิงค์ให้เต็มที่
พิงไม่มีอะไรจะพูดค่ะจริงๆคือแค่นี้พิงแบบเกลียมมากจริง คือพิงเหมาะที่จะเป็น summer แล้วแหละแต่งตัวมาให้ทุกคนเผา
เออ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 รูปนี้ตลกนะ
โอเคปะล่ะ
ชอบชอบการกระทำเพื่อส่วนรวม
เออ
เออเออ
มาก
เออ
คือ ถ้าวันนี้ฮาไม่ฮาอ่ะอยากกัดกัดมา ไม่แต่มิ้นจะบอกเลยว่า พวกเราสี่คนมันมันพูดอะไรกับนัทคงไม่ได้แล้วค่ะ มันสี่ห้าปีแล้วก็กับแฟนคลับพี่ๆของนัททิวด้วย คือแบบออกมาจาก เอฟ ห้า พวกเราเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ย คือเราไม่เชื่อเลยจริงๆว่าจะมีแฟนคลับผู้ชายกลุ่มหนึ่งที่คอยให้ความเอ็นดู แล้วก็ทำให้เรามีกำลังใจไปพร้อมๆกับที่เขาสนับสนุนนัททิวไปด้วยค่ะ พวกเราจะไม่พูดอะไรมากกว่านี้แล้ว นอกจากดูแลน้องของคุณให้ดีกว่านี้ไปเรื่อยๆค่ะ
เขาเรียกว่าสายสะพายไป
อ่า ไปไปไปอย่าซึ้งอย่าซึ้งไม่ใช่ไม่ใช่สายร้องเลย
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเราเราต้องมีร้องเพลงกันต่อใช่ไหมใช่เราร้องกันดีกว่าเนาะ
ใช่
โอเคนะ
เอาฟังเพลงพวกเรากันดีกว่า
จ้ะ
โอเคค่ะ
ค่ะร้องได้ช่วยร้องด้วยนะคะ
มา
เพราะรู้สึกว่าพูดเยอะเสียงแหบ
ควรจะต้องร้องได้แล้วนะคะ ร้องได้ช่วยกันร้องนะคะเพลงนี้
บอกมือได้นะอ่ะดูมือหน่อย
ใครสวยใครโสดขอให้ลุกขึ้นมาเต้นค่ะ
เบาๆเออ
อ้าวมา
ยกตัวยกตัว
ปรบมือ
เธอไม่ใช่คนที่ฉันเฝ้ารอ
เยี่ยมมากแสดงว่าสาวอยู่
เธอไม่ใช่คนที่ฝัน แต่ความจำเป็นทำให้เราใกล้กันไม่รู้จะทำยังไง มองที่ไรก็ไม่เคยถูกชะตา ตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบด้วยซ้ำไป แต่พอวันหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าวันไหน มันปิดประตูหัวใจ ซึ่งงานอยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉันความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลยฉันรักเธอจัง ก็เพิ่งรู้ว่าใจมันไม่แข็งแรง ที่มันก็หวั่นไหว แค่พลาดไปนิดก็เริ่มเจ็บทั้งใจ ก็ได้แต่เลยตามเลย
เอาร้องได้ไหมช่วยร้องมาเร็ว
มองที่ไรก็ไม่เคยถูกชะตา ตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบด้วยซ้ำไป แต่พอวันหนึ่งซึ่งไม่รู้ว่าวันไหน มันปิดประตูหัวใจ ซึ่งงั้นอยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉันความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลยฉันรักเธอจัง
พอ ชูป้ายไฟสูงๆเลยได้ไหมคะ
ข้างหน้าหน่อยข้างหน้าหน่อย
มารับเลย
มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ ไม่รู้ทำไมฉันคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบกลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉันความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลย อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ ไม่รู้ทำไมฉันคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบมากลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉันความผูกพันเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นไม่ลดเลยฉันรักเธอจัง
รักบ้างไหมคะ รักกันบ้างไหมคะ
ฉันรักเธอจัง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ฉันรักเธอจัง
อ่ามาละ
เขาให้เราลงได้หรือยัง
ให้เราลงแล้วล่ะค่ะ
ลงได้แล้วเหรอคะโอเค
เหรอคะ โอเคเราลงกันเลยค่ะ
กลับลาทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไม่กล้าเดินต่อ
เอากรี๊ดอย่างยาวนานให้กับสี่สาวด้วยครับ โอ้โห น่ารักมากๆ